คือจะมาสะเทือนวงการหมอดูไม่ได้นะสำหรับเคสทำไมดูเป็นคนดีจัง วันนี้เหมือนจะมีโหนกระแสหรือเปล่าหรือไง ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเวลาที่เราไปดูดวงนะหรืออะไรต่างๆมันก็เกี่ยวข้องกับความเชื่อโดยเฉพาะหนึ่งในหมอดูก็คือสร้างความมั่นใจให้เราทุกคนก็อยากปังอยากเฮงอยากเลิศเลิศไงก็อยากจะรู้วิธีการแก้ไขหรืออะไรต่างๆศาสตร์ของหมอดูเนี่ยก็มีหลายแบบนะครับเรื่องเกี่ยวกับดูดวงดาวดูลายมือดูวันเดือนปีเกิดนะ ถามว่ามีการขโมยดวงมีอะไรอย่างงี้กันต่างๆหรือไม่มันก็ทางวิทยาศาสตร์ก็อาจจะพิสูจน์ไม่ได้นะแต่ว่า ข้อสังเกตเลยถ้าเมื่อไหร่เขาให้เราทำอะไรแปลกๆที่มันขัดต่อหลักศาสนาที่เรานับถืออะเราก็อย่าไปทำแล้วก็ให้เอะเลยว่าเอ๊ะ ไม่ชอบมาพากลละ เช่น ให้ไปทำอะไรแปลกๆกินของดิบกินของสด ไปแบบเอาอะไรมาทาหน้าตอนนอนมุดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เอาอะไรไปฝังไปกลบไปอะไรไม่ได้ มันจะไม่ใช่ละแต่ถ้าสมมติว่าหมอดูให้เธอไปทำบุญทำทานบริจาคของนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือโอเคนะเป็นอะไรที่โอเคเพราะว่าก็ให้เราทำสิ่งที่ดีคือไม่ว่าจะหมอดูหรืออะไรต่างๆเนี่ย ถ้ามาอะไรในแปลกๆแบบนี้ก็คือต้องพัก นะถามว่าเราเคยเจอไหมก็คือเคยเจอให้ทำอะไรแปลกๆก็เลยพักเลยนะ ประมาณนี้แล้วยิ่งค่าดูแพงๆ ค่าดูแพงๆนี่ก็คือต้องเบรกก่อนนะ อย่างน้อยเนี่ยคือถ้าเราตั้งมั่นอยู่ในความดีอ่ะ หมอดูก็แค่ guideline นะดูตามนิตยสารดูตาม magazine ดูตามหนังสือพิมพ์เอานะดวงอะไรต่างๆดูตาม Facebook ใครทำนายดวงเราไม่ดีก็อย่าไปแชร์ถ้าอันไหนดีๆปังๆก็แชร์ไป <laughs> แค่นั้นเองนะ